ในกรอบทุกคนเลยขอเคเออกมาโด,กดมโดบำจะดีผ่านผ่านบางๆจืดไวอ้อมขึ้นพอดีขึ้นมาตรำหน้าพดเลยซุกลาเอาขึ้นมกินเลยบ้านนี้ทุกคนเลยไปตอนสุดท้าย ทักทายสบายดีเอฟซีสุกท่านที่ติดตามแล้วครับชมสบายดีตัวเช,าวชาว่ามาในกะมาในก็มาหน้าอยู่ทุกคนเลยดับหน้าทันแล้วอยู่ดับมืองานมืองานนำกับกล้ชิมือเลยแหละโซซำมือในการมือนำทุกคนเลยตอนนี้เข้ามาคะไปหาหนอไม้ก่อนมาแกงตอนทิ้งสิบสามโตทุกคนเลยหมดน้อยหกโตดีเปสิบเก้าโตเปิดน้อย คนไงกบงมันจะมีบ่โต๊กนี่กัโอ้หน่อไม้หลายหลายมันกลังเงาะเดี๋ยวนี้นะแต่ฝนเริม่มตกทั่วเลยหน้าก็ากดำได้หน่อยหนึ่งมันนี่สีดำงานนี่มีน้ำเนี่ยพวกขาดพวกน้ำแห้งเลยตัวงานนี่ก็เขาดำตัวนี้แล้วสีดูบน้ำเชื่อตัวนี้ดำเลย

สามโอ้เข้มน้ำเนาะเนาะอยู่เดินทึงผู้บาทคือไปเห็นนะเฮ้คือซับมีเฮาก็ได้ไปได้ได้ซับไปได้เน่าก็ได้ โอ้ยเด็ดเนอดป้าหน่อไม้นอมงามหมดป้าดูนี่แห้งยาวทุกคนเลยหน่ะนี่เสียงหักอโอ้ไม่บ่งกำลังออกแคบน้ำเลยทุกคนเลยหน่าน้ำโอ้ห่างแต่นะพู้ อันนี่เจ้าพ่อไปจะเอาอน้ำมันสุมตลอดนะนอนะนะพวมึงใหญ่เลยหน้นอนี่ก็อยู่ในพวกนะเน่ยพี่พี่ในท่านเอง ดงบําแน่จีไรโอ้ก็จะพอแก่งไ,ได้ทุกคนเลยน้อยหน่นี่นอน,นี่บุ่งได้น้อยหนึ่งทุกคนเลยไปหามากระสาตืมมาัน,าน,น้พอได้จากดงจากช่องกะยังดีอยู่ cái nọ con quán ba năm nâng mọt nâng nâng thô nâng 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 cái nâng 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 đủ nâng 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 bò ตะตูดมันจะคืออยู่นอนนี่จะใค่นอนเด็กๆคักเลย พูดลงกลึกๆเลย ก,ก็โด่วขูงข่าวเลยโด่นี่เชื่อพอในโด่งหนึ่งด่งนี่เชื่อขึ้นสูงทุกคน อยู S <S <S ่แต่ในกรอบทุกคนเลยขอเคเอามาโว้ยเลยลูกเลยดูบําจะดีน uh> ังนี่ตัวนี้บางใหญ่เลยน่าบอมใหญ่หนึ่งนี่พอแกงเลยทุกคนเลยยังอยู่นี่ตาตหดมันแต่ดูมันบางใหญ่ไปไล้ขึ้นเทวแล้วก็มีนะ ดวงหน้ปลายแดงนะพูน่ะพูน่าอ้าพูปลายแดงแล้วซุดแซดด้วดปลาแดงแแดแนี่นอ้อนี่ก็ได้เลาะมืออ้อมไว้พอดีขึ้นตอนเท้งทุกคนเลยขึ้นตะลับหน้าตอนเท้งแล้วเราก็สิได้แกงเลยไปเขาป่าดไม้เกือบไปได้ถือเพราะว่ามีขี้ตมทุกคนเลยขอยองไปจะนำปัก น่ะตะตูดมันมีอยู่เลยตูดหญ่ไงนใดีเราหายอดพักทุกคนเลยเป็นุ้ยดิ๊บจำแต่งกับกระลังเป็นนี่แตกนะ กำลังเป็นมะนิดน้อยทุกคนในแตงนะทัดไงมกเพ็ดกันทุกคนเลยป้ากำลังเป็นมะนะผลไปต้งหั่มมันดอกมันก็เป็นลายอยู่นี่พอได้กินทุกคนในะมะขิดกันปุอเอาประมาณสาวกระตุนนี่แหละโูแถวนะแม่นมืด หายนอนหกบุบนำยอหบุบนี้โอ้ยหลายโพดจนกายจะลุกทิ่มบุละยอกบุบนะมันหลายโพดเกี่ยวกุ้มต้นแถวนี้เต็มมาเลยป่าบุบยอดมันปีดบวกเพชรนำใส่แกงหน่อไม้เพชรกะมีทัานแก่ทุกคนเลย มันหาก,กเป็นแล้าก็เอามือใบมือหรือก็ทุกคนยจะน้อยเขาลงดำหน้าตอนนี้ก็โอ้ยสวยเติบและขาดหน้าแล้วพอดีเอมามาใบบไปดด หลายตัวทุกคนเลยแกงขิงมมผูเจ้านี่อะมาไหว้บานนี่เพชรเพชเพอตมบานถกข้าจะคุยถกข้าวจะคุยจะเห็นตมบานบ่ผอบำรุงานตบับมุงไงเลยนี่พุทธเรายแต่ดินทุกคนเลยปาย ฝลายมันเป็นหน่อยเดียวหนึ่ง นี่จะเป็นเป็นต้มน้ำลูกเขาจะคู่ทั่วเลยซีต้มหวานน้ำแกนไม้ย,ยาแะ้็ต้มหวานมานี่ดับหน้าเมื่อมยๆขึ้นมากินของหวานทั่วเลยแต่บบมีเย็นๆเท่านั้นแหละยืนตัวหน้าไปเส้น้ำตะพายเพื่อให้มันเย็นขึ้นมากินผ่านผ่าน,านบาง,บาง จืดไวอ้อมขึ้นบรุรีขึ้นมาตรำนาผ่านต้นนี่ง่ายลดยำโลบโลบเต็มป่าเป็นแสบ

เอาลูกไปหาดับหน้าก็ไปนี่นี่นี่กัตัวนี้จะเป็นไปจะตมเขาจะคู่ลุกขาจะคู่ขึ้นมาเห็ดต้มหวานเลยเธอไม่เห็ดกินท่าอยู่ทีเอาลูกไปดับหน้ากับกับเพลนก่อนเขาจะคู่ลงมาเลย đây chỉ lỗi thuộc một cái kèn xin mày cái tan là cái nhau nó bột và cổ thì khắc vô đi chỉ lỗi luôn mình chỉ bồm tụi mày thật nhìn nằm thường nhìn nằm chứ lấy được rồi mà nhìn

ตำใช่ลชลแล้วนั่สวยมดีรุดดเลยชุกแล้ว้กินเลยปะนีุ่กคนี่เป็นตอนสุดท้ายในี่มะเ,ะเททพ็เดตาผมเพ็ด้อมเอาเพ็ดเพ็ดรุด เรียบร้อยจะน้อยซุกทุกคนเลยแล้วมังกรทินเนี่ยทุกคนเลยตัมแจวตัวนี้เซบะเดะ่เซบะนาวนี่มังกรทินกินกับปลาชุดยอดแกงหัวไม้นะไปเบิ่งโมอหนไม้ก่อนซุกแล้วลบ่ออกเลย สุกเรียบร้อยบาทนี่นี่มามาทุกคนข้าวเทียมเดียวนี่เกลือไม,ม,ม้ต้นทิ่ใเช้จิโรนำ

ข้ายากินหวานทุกคนเลยพักพรอนน้อยนึงแล้วก็มากินหวานเข้าหวานเข้าวจุกผู่ กะเพ่นไปได้เห็ดต้มบานนี่ได้นี่เลยน่ากินจริงจริดนีอืมหวานมามาทุกคนกินหวานต่อปนี่ โอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิม่มเลยวันนี้มาหน้าคือเก่าทุกคนเลยมาดำหายดำหน้าหน้าก,หาก็ดำบางสองงานนี่แหละวันนี้ก็บมมี่ยังกินกันเลยได้ไปหานอไม้มาแกงตอนเทงถือว่าก็ชุดยอดทุกคนเลยแกงนอไม้ตอนเทงตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพลงนี้คลิปหน้าพอได้ไหมขอบใจที่ติดตามแลวครับชม